รับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแต่งฝาครอบพัดลมกับขวดน้ำอัดลมนะคะ ซึ่งขวดน้ำอัดลมอันนี้ค่ะ เราส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราดูแล้วเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ที่เราทำไว้ เราก็เลยจะเสริมจะเสริมเขาด้วยขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ขวดน้ำอัดลม เสริมเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะคะ เสริมเพิ่มอีกหนึ่งขวดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ขาเขาแข็งแรง และพอเวลาที่เราจะเอาเขากระถางอะไรมาตั้งบนนี้นะคะ ก็จะสวยงามเลยค่ะ ก็จะดูแข็งแรงและก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรามีวิธีเรามีวิธีการ ใช้ขวดน้ำกับฝาครอบพัดลมอย่างไร เพื่อให้เขามีความแข็งแรงและเมื่อเราจัดต้นไม้อยู่ในฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ อยู่ในฝาครอบพัดลมแบบนี้ เขาจะได้สวยแล้วก็แข็งแรงวางตรงไหนก็สวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะนะคะ แล้วก็มีเทคนิคง่ายๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะว่าเราทำแบบนี้เราได้อะไรนะคะ แล้วก็ได้ความแข็งแรง แล้วก็ใช้ประโยชน์จากขวด แล้วก็ใช้ประโยชน์จากฝาครอบพัดลมเก่าๆนี้นะคะ ซึ่งซึ่งซึ่งเราทำไปแล้วได้มีสามขาลักษณะแบบนี้นะคะสามขาลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเติมอีกหนึ่งขานะคะโดยการเสริมขวดน้ำขวดนี้นะคะ วิธีการเสริมเราไปทำกันเลยค่ะ เราก็เจาะรูขวดนะคะ เจาะรูฝาขวดตรงนี้นะคะ เจาะรูฝาขวด แล้วเราก็เปิดฝาขวดออกก่อนเลยนะคะ แล้วรูก้นขวดนะคะ ตรงก้นขวด ตรงก้นขวดเราก็เจาะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เจาะ แล้วก็เจาะรูนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้วิธีการนี้นะคะ เราใช้คลิปล็อกนะคะ ใช้คลิปล็อกนะคะ เสียบเข้าไปในฝาขวดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสียบเข้าไปในฝาขวดแบบนี้ แล้วเราก็เอาปลายของอีกข้างหนึ่งนะคะ ปลายของอีกข้างหนึ่ง สอดเข้าไปฝั่งนี้นะคะ สอดเข้าไปฝั่งนี้ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้นขวดนะคะ ที่เราเจาะรูไว้สี่มุม เราจะใช้สามมุมก็ได้นะคะ แต่เราเจาะไว้เผื่อ เผื่อว่าเราหันมุมตรงไหนแล้วเขาไม่สะดวก เราก็จะได้ นี่นะคะ เราก็จะได้หันมุมได้ได้ตรงกับตะแกรงพัดลมนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็สอดลักษณะแบบนี้ไว้นะคะ หนึ่งอันแล้วนะคะ แล้วก็เราก็สอด สอดที่ก้นขวดไว้นะคะ สอดก้นขวดไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราก็ดึงออกได้เลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ นี่นะคะไปได้แบบนี้แล้วนะคะอุ้ยไปได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาขวดนี้แหละค่ะ ไปใส่เสริมอีกหนึ่งขาตั้งนะคะ เรา ขาแบบนี้นะคะมันมีแล้วสามขาแบบนี้ เราจะเสริมอีกหนึ่งขาตั้งเพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงนะคะ แล้วเราก็เอา ฝาขวดนะคะ ฝาขวดที่เราสอดคลิปล็อกแบบนี้นะคะ เอามาหมุนปิดที่ที่ขวดเลยนะคะ เอามาหมุนปิดที่ขวดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หมุนปิดลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาขวดที่เราร้อยก้นด้วยคลิปล็อกไว้เรียบร้อย แล้วก็มาหามุมนะคะ มาหามุม ตอนนี้น้องแมวนะคะ ลูกชายนะคะ ลูกชาย ลูกชายอยากออก อยากออกช่อง YouTube ด้วยนะคะ ลูกออกมาก่อน ลูกจะไม่ทำอันนี้ก่อนนะคะ ไม่ทำนี้ก่อนครับ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาเขามาตั้งตรงนี้นะคะ มาตั้งคู่กับ กับอีกหนึ่งอันนะคะ เรามีอยู่แล้วสามขาแบบนี้ เราจะเสริมให้เป็นสี่ขานะคะ เราก็หามุมให้ได้นะคะ พอหามุมได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาเขาตั้งให้ตรงมุมกันแบบนี้นะคะ ให้ตรงมุมแล้วเราก็เอาคลิปล็อกที่เราสอดไว้นะคะ เอาคลิปล็อกที่เราสอดไว้ ดึงยึดกับตะแกรงพัดลมเลยค่ะ ดึงยึดกับตะแกรงพัดลมนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ จนจนเราดึงคลิปล็อกครบทั้งทั้งก้นขวดแล้วก็ปากขวดแบบนี้นะคะ เมื่อเราหมุนเกลียวแน่นแบบนี้นะคะ ฝาของเขาก็จะแน่นนะคะ นี่นะคะ ฝาของเขาก็จะมีความแข็งแรง ยึดฝาครอบพัดลมด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะยึดฝาครอบด้านล่างไว้นะคะ ที่เราร้อยที่เราร้อยไว้แบบนี้นะคะ ที่เราร้อยไว้แบบนี้ เขาก็จะมายึดตรงฝั่งนี้นะคะ เราก็ยึด หาตะแกรงนะคะ หาตะแกรงพัดลมแล้วก็เอาคลิปล็อกยึดเลยนะคะ เอาคลิปล็อกยึดเลยค่ะ เราก็ทำง่ายๆแบบนี้นะคะทำง่ายๆแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากขวดน้ำแบบนี้เลยค่ะ ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ซื้อขาตั้งขาตั้งกระถางนะคะ เดี๋ยวเราพอเราทำที่ตั้งกระถางเสร็จนะคะ เราก็ไปหากระถางสวยๆนะคะ มาทำการ หากระถางสวยๆมาทำการวางบนขาตั้งอันนี้นะคะ ขาตั้งพัดลมอันนี้นะคะ เราก็หาที่สอดเข้าไปก่อนนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างจะสอดนี่ค่ะ เมื่อได้มุมแล้วเราก็ดึงให้แน่นเลยนะคะ เมื่อได้มุมแล้วเราก็ดึงให้แน่นเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะหนึ่งมุม แล้วเราก็ดึงอีกสองเส้นนะคะทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมดสามเส้นนะคะ เมื่อครบแล้วเราก็ไปหาต้นไม้กระถางต้นไม้ของเรานะคะ มาวางบนตะแกรงพัดลมอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ลูกลูกมานั่งให้กำลังใจนะคะ ลูกชายลูกสาวนะคะ มีลูกชายทั้งหมด หกคนนะคะ ลูกสาวแปดแม่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกๆก็มานั่งให้กำลังใจอยู่นะคะตอนนี้ น่ารักมากเลยค่ะ ทุกวันนะคะ เขาจะมานั่งให้กำลังใจแม่ แม่นั่งทำคลิปไปลูกก็มานั่งให้กำลังใจช่วยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ยึด ถ้าเราไม่ถนัดแล้วก็เอียง เอียงตะแกรงพัดลมแบบนี้นะคะ เอียงตะแกรงพัดลมแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ขาตั้งพัดลมแบบนี้นะคะ เราก็ตัดคลิปล็อกออกเลยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ตัดคลิปล็อกออกเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตัดคลิปล็อกเลยนะคะ ตัดคลิปล็อกขวดที่เราทำใหม่นะคะ ขวดนี้ก็ขวดที่เราทำใหม่ นี่นะคะ เราตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดออกเลยนะคะ เมื่อตัดออกแล้วเราก็ไป หากระถางเลยนะคะ หากระถางมาวางค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ทุกๆกำลังใจมีความหมายนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะนี่นะคะ เราได้แล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปหากระถางสวยๆมาตั้งวาง พอเรายกตะแกรงนี้นะคะ ไปวางตรงไหนนะคะ ยกตะแกรงแล้วก็ขวดน้ำอารมณ์ตรงนี้นะคะ ไปวางตรงไหน ถ้าเราจัดกระถางสวยๆนะคะ เราก็จะได้มุมสวยๆเพิ่มเลยเลยค่ะ แล้วก็ไปหากระถางเลยนะคะ เราก็จะได้กระถางนี้นะคะ เราก็จะได้กระถางนี้ค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้ที่เราปลูกไว้ใน ใน ตะกร้าแบบนี้นะคะ ตะกร้าแบบนี้ เราเอามาแต่งแบบนี้ วางไว้บนฝาครอบพัดลมแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จูน ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รู้จักพี่จูนด้วย ขอบคุณมากนะคะ นี่นะคะ เรากำลังแต่งฝาครอบพัดลมนะคะ เราใช้ฝาครอบพัดลม แล้วก็ใช้ขวดน้ำอารมณ์แบบนี้นะคะ ใช้ประโยชน์จากขวดน้ำแล้วก็ฝาครอบพัดลม แล้วเราเมื่อเราทำขาแข็งแรงนะคะ เราก็เอาตะหาตะกร้านะคะ หาตะกร้าของเรานะคะ มาวางไว้บนนี้นะคะ นี่นะคะ วางไว้บนนี้ค่ะ มาจากบ้านพี่เฮงเฮงปังปัง อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องปังนะคะ ขอบคุณน้องปังปังค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ พี่จะนะคะ แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็ ก็ทำเพื่อทำการเปิดค่าการมองเห็นนะคะ มาให้กำลังใจพี่จูนขอบคุณมากค่ะ หนึ่งล้านดวงใจนะคะ วันนี้ หนึ่งล้านดวงใจค่ะ หนึ่งล้านดวงใจ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปหา กระถางต่อไปนะคะ อันนี้คือกระถางต่อไปนะ นี่คือกระถางต่อไปที่เราจะเอามาแต่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระถางนี้นะคะ เราก็เอากระถางนี้นะคะ วางไว้ข้างใต้นะคะ ข้างใต้ ข้างใต้นี้นะคะ ข้างใต้ฝาครอบพัดลมแบบนี้ เราก็จะได้อีกหนึ่งมุมเลยนะคะ ได้ได้อีกเป็นสองชั้น ใช้พื้นที่สองชั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะเนี่ยนะคะ ชั้นบนเราวางเป็นกระถางอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ในสวน แล้วเราก็เอามาแต่งกระถางแบบนี้ เราจะไปโชว์มุมไหนนะคะ จะตั้งวางหน้าร้าน หรือว่าจะตั้งวางในมุมสวน หรือว่าจะวางตรงมุมที่เราพักผ่อนนะคะ ตรงมุมที่เราพักผ่อนเราก็จะได้ประโยชน์จากการใช้ของที่เหลือใช้นะคะการนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราก็จะได้ตรงนี้แหละค่ะ ที่เราคิดว่าการ ดี ไอ วาย นะคะ ก็คือการใช้สิ่งที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นเรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้นให้เกิดประโยชน์นะคะ เราก็จะได้สิ่งที่ ในบ้านหาซื้อแต่ กระถางค่ะพี่จูน <laughs> ค่ะ ค่ะบ้านบ้านเอ่อบ้านพี่จูนก็มีกระถางเยอะมากตอนนี้พอเรา ดี ไอ วาย ปุ๊บเราก็ย้ายจากกระถางที่เราสวยๆมาใส่กระถาง ดี ไอ วาย เพราะว่ามันเป็นมันเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร แล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้ create create กระถางพวกนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราใช้ของที่เก่าๆที่เหลือใช้มาทำแบบนี้ เพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านเขาก็มาชมว่าใช้ของเหลือใช้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วเราก็จัดมุมให้สวยๆนะคะ เรายกไปวางในห้องน้ำยกไปวางตรงมุมหน้าร้านตรงไหนก็สวยค่ะ ขึ้นทุกวันนะทุกวันค่ะประมาณหกโมงนะคะใกล้ๆหกโมงก็ขึ้นทุกวัน เพราะว่าเดี๋ยวพี่จูนต้องไปแพ็คขนมไปแพ็คขนมค่ะ เพราะว่ามีงานต้องทำค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาส่งกำลังใจค่ะ ค่ะ เพราะว่าต้องการเปิดค่าการมองเห็นของช่องให้มากขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มียอดยอดวิว แล้วก็ยอดเพื่อนผู้ติดตามมากขึ้นค่ะ ค่ะ เห็นเพื่อนๆก็ทำกันหลายคนนะคะพี่จูนก็เลยลองทำดู เพิ่งเริ่มทำมาได้สี่วันแล้วค่ะ วันนี้คือวันที่ห้าแล้วนะคะ ขยันมากค่ะพี่จูน <laughs> ขอบคุณค่ะ เพราะว่าเราต้องทำนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาให้โอกาสเรา สร้างรายได้ เราทำช่องเราก็ต้องการมีรายได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีรายได้แล้ว มีโอกาสสร้างรายได้ ช่องทางแรกก็คือการทำคลิปปกติที่เราทำกันอยู่ อีกช่องทางหนึ่งก็คือคลิป Shorts ค่ะ คลิป Shorts นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องการทำไลฟ์สดนี่เลยค่ะ ว่างๆจะรีบมาหานะคะ ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาที่สะดวกนะคะพี่จูนก็จะทำไปแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะตัด เขาก็จะตัดคลิปสดนี้แหละค่ะไปเป็นคลิปปกติให้เรานะคะ โดยอัตโนมัติเลยก็จะง่ายนะคะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาทำคลิป พอเราทำปิดอ่าปิดเรื่องของการไลฟ์สดจบก็จะขึ้น ก็จะขึ้นเป็นคลิปให้เราเลยค่ะทำแบบนี้ดีมากค่ะพี่จูนใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาตัดคลิปเลย แล้วก็เราก็ตั้งเวลาได้เลยค่ะ เราจะมีสามช่องทางนะคะในการสร้างรายได้ รายได้ที่หนึ่งก็คือ เราได้จากทำการทำคลิปนะคะ แล้วก็รายได้จากการทำคลิป Shorts แล้วก็รายได้จากการทำไลฟ์สด ไลฟ์สดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีระบบก็จะช่วยดัน แต่ข้อสำคัญก็คือเราต้องใช้ ไลฟ์สดแบบแนวตั้งนะคะไลฟ์สดแบบแนวตั้ง ไลฟ์สดแบบแนวตั้งเพราะเมื่อก่อนนี้เราไลฟ์สดแบบแนวนอนแต่ตอนนี้เราใช้ไลฟ์สดแบบแนวตั้งถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยระบบจะดันได้ดีมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นรายได้เราก็มีทั้งทั้งสามทางเลยนะคะรายได้สามทางเลยแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือซุปเปอร์ริชที่เพื่อนๆโอนเงินให้กันนะคะโยนเงินให้กันนะคะที่เราสนิทกันแล้วเขาโอนเงินหรือว่าเขาชอบอะไรเขาก็จะโอนให้แต่พี่จูนยังไม่ได้เปิดทำตรงนั้นนะคะค่ะถ้าเรามีช่องทางช่องการทำช่อง YouTube ก็เหมือนเป็นร้านค้าเลยค่ะน้องปังเพื่อนน้องปังนะคะก็เหมือนเป็นร้านค้าถ้ามีลูกค้ามาดู ช่องเราเยอะเราก็ดีใจนะคะแล้วก็มีคลิปเยอะๆมียอดวิวเยอะๆให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูเราก็รู้สึกดีแล้วค่ะนะคะแบบนี้นะคะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเหมือนเราทำคลิปวันหนึ่งสองคลิปเราทำคลิปปกติหนึ่งคลิปแล้วก็ทำคลิป คลิปไลฟ์สดหนึ่งคลิปเดี๋ยวเขาก็จะตัดเป็นคลิปให้เราเลยค่ะค่ะเมื่อเราได้แบบนี้นะคะเราก็แต่งลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วที่เรา ที่เราทำนะคะที่เราทำ ที่เรา เพาะไว้นะคะที่เราเพาะไว้แบบนี้กระถางเล็กๆแบบนี้ยังไงช่วยโยเกิร์ตแล้วก็มาวางตามชั้นนี้ได้เลยค่ะก็จะสวยมากเลยนะคะ ก็จะสวยมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะใครเอ่ย เพื่อนน้องปังหรือเปล่าคะค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเราก็จะใช้แบบนี้นะคะนี่ค่ะที่เรา เอ่อใช้ถ้วยโยเกิร์ตให้เกิดประโยชน์แบบนี้นะคะเรากินโยเกิร์ตอยู่แล้วทุกเช้าเราก็เก็บถ้วยไว้แล้วก็มาวางลักษณะแบบนี้นะคะวางลักษณะแบบนี้เรายก เรายกกระถางนี้ขึ้นไปแต่งตรงไหนก็สวยนะคะเราจะไว้ข้างล่างก็ได้ไว้ข้างบนก็ได้เพราะเรามีสองชั้นนะคะเหมือนกับว่าเราเพาะเพาะต้นไม้ไว้ในกระถางโยเกิร์ตแบบนี้เราไม่มีที่วางเยอะๆแล้วก็มาวางแบบนี้จัดมุมก่อนเลยจัดมุมให้สวยๆแบบนี้เราก็ได้อีกหนึ่งมุมที่น่ารักมากเลยค่ะพี่ปังให้มาค่ะขอบคุณมากค่ะน้องปังขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ร้านคนเยอะไหมคะที่ร้านช่วงนี้คนเยอะไหมเห็นวันนั้นลงคลิปลูกค้าเต็มร้านเลยดีใจด้วยค่ะอยากไปนั่งกินบรรยากาศแบบนั้นด้วยจังเลยค่ะ ค่ะพี่ปังยุ่งงานค่ะพี่จูนค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะสองล้านดวงใจนะคะวันนี้สองล้านดวงใจนี่นะคะเราก็เอาถ้วยโยเกิร์ตอย่างนี้ค่ะมาแต่ง มาแต่งวาง <laughs> มาแต่งวางลักษณะแบบนี้นะ ค่ะเราก็จะได้มุมสวยๆน่ารักแบบนี้ค่ะ เรายกไปวางตรงไหนก็สวยนะคะวางหน้าร้านหน้าบ้านหรือว่าวางตรงมุมที่ต้นไม้ต้นไหนที่เราเพาะชำไว้ไม่ถูกแดดเยอะเราก็วางไว้ ร้านพี่ปังคนเยอะตลอดค่ะพี่จูนใช่เห็นน้องปังโพสแต่ละครั้งนะคนเยอะมากเต็มทุกเก้าอี้เลยค่ะเห็นคนนั่งเต็มร้านเลยเลยค่ะ ค่ะแสดงว่าอาหารอาหารอร่อยแล้วก็ราคาก็ พอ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  พอที่ลูกค้าชอบนะคะ นี่แหละค่ะเราก็วางอย่างนี้ค่ะเราก็จัดวางไว้นี่เลยค่ะ ชั้นล่างชั้นบนชั้นที่สองเราก็จัดวางได้เลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็ได้มุมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ค่ะ ยังไม่ครบสี่พันเลยค่ะพี่จูนจริงเหรอ พี่จูนนึกว่าครบสี่พันแล้วไม่เห็นไลฟ์ตั้งหลายวัน นึกว่าครบสี่แล้ว กำลังว่าจะถามอยู่ว่าน้องปังครบยังเห็นลงคลิปช็อตเห็นลงคลิปปกติแล้ว นึกว่าครบแล้ว ขาดอีกหนึ่งหนึ่งร้อยค่ะ พี่ไม่มีเวลาขาดอีกหนึ่งร้อยอ๋อ หนึ่งร้อยแป๊บเดียวค่ะวันเดียวก็ได้แล้วค่ะไลฟ์อีกวันเดียวก็ผ่านเลยค่ะร้อยหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าเราเปิดไว้แบบน้องปังนะคะเปิดไว้ยาวแบบนี้วันเดียวผ่านเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปช่วยกันค่ะเดี๋ยวไปช่วยกันค่ะ อาหารไม่แพงอร่อยมากค่ะพี่จูนค่ะเห็นแล้วน่าน่าอยากทานเลยเลยค่ะเห็นไก่อะไรนะคะไก่ที่ทอดปีกไก่อะค่ะทอดปีกไก่คลุก คลุกผงผง ที่ว่าเป็นสีส้มอะค่ะอันนี้ก็น่าทานเพราะว่าเห็นร้านเขาพี่จูนมากทมแวะมานะคะเดี๋ยวประมาณ เอ่อ คุณลุงจะไปต่อไปต่อไปต่อพาสปอร์ตอยู่ค่ะ ถ้ายังไงไปจะทักน้องปังไปนะคะ ค่ะ ค่ะอยากอยากไปดูบรรยากาศในร้านค่ะไก่เขย่าเออใช่ใช่ไก่เขย่าเห็นเห็นทำคลิปช็อตบ่อยมากเลยแหละค่ะเห็นไก่เขย่านี่แหละค่ะน่าทานมากเพราะว่าเห็นที่ขอนแก่นเขาก็มีทำไก่เขย่านี่แหละค่ะแต่ว่าเขาทอดทอดกรอบๆเลยนะคะเอาปีกไก่ส่วนบนนี้แหละค่ะทอดกรอบๆก็อร่อยนะคะจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยมากเลยค่ะแต่ไม่ได้ใส่ไก่เขย่าไม่ได้ใส่ผงเขย่านะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณน้องปังฝากขอบคุณน้องปังด้วยนะคะขอให้ ที่ร้านขายดีขายดีนะคะลูกค้าเยอะๆทุกวันเลยนะคะ ขายอัลบั้มชั่วโมง หมดค่ะพี่โอ้ยใช่จริงเลยคะ ขายขายแบบเป็นอัลบั้มใช่ไหมคะ แล้วก็เข้ามากันเป็นทีมเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยมาเหมาโต๊ะเลยโอ้ขายแบบนี้ก็ดีนะคะไม่ต้องรอไม่ต้องรอลูกค้าหน้าร้านเพราะว่าเรามีลูกค้าปกติ ค่ะ ดีจังเลยค่ะ ได้ไอเดียเลยแหละค่ะมีไอเดียดีๆแบบนี้นะคะ เก่งมากค่ะได้ไอเดียดีมากนะคะ ค่ะ น้องน้องปาปาหรือว่าน้องปาป้าคะ น้องปาป้าไหมคะ ขอบคุณพี่จูนแทนพี่ปังด้วยนะคะค่ะสู้ๆนะคะอีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวเอาให้ให้ผ่านค่ะเอาให้ผ่านนะคะพี่จูนคิดว่าผ่านแล้วขึ้นหลายวันนะคะคิดว่าผ่านแล้ว ก็เลยไม่ได้เห็นลงคลิปลงอะไรแล้วคิดว่าเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่ได้ทักไปว่าผ่านหรือยังก็เกรงใจเดี๋ยวจะว่าอ่า มาถามเรื่องนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่กล้าทักไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสองล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่จูนค่ะ เราแต่งแบบนี้นะคะ แต่งโดย ดี ไอ วาย แบบนี้ใช้ของที่เหลือใช้ เรายกไปวางมุมไหนก็สวยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันได้เลยนะคะ ลองทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไลฟ์ใช้เวลาไม่เยอะนะคะ ใช้เวลาไม่เยอะแล้ว พี่จูนก็มีงานต้องทำต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมเตรียมทำของแล้วก็เตรียมแพ็คขนมไว้เผื่อไปส่งวันศุกร์นะคะ พี่ปังลูกค้าจองโต๊ะทุกวันไม่มีเวลานอนเลยค่ะ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดมาก อืม สุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ น้องปาป้าขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพี่จูนคงต้องลงก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาแล้ว กดคอมเมนต์ให้พี่จูนด้วยนะคะ กดกดเครื่องหมายถูกใจให้พี่จูนด้วยนะคะ ค่ะ สู้ๆนะคะ ค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆเช่นกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ